ไป เออ งั้นแหละ
ห่วย โอ้ย ขนาดมาพร้อมกันยังเมาก่อนอยู่ตัวนั้น
นั่น นั่น เห็นไหม
เออ เออ ไหลแล้วบ่เฮ้ย น้ำเสียมันไหล
นั่นล่ะ มันไหลตก อันตราย ถ้ามันถูกนั้นจะเหม็น กินไม่ได้เลย
เออ
น้องสิ
กินไม่ได้ก็กลืนละไว้สิ
ชัด
กินไม่ได้ก็กลืนเลย
ได้หำแตกก็แล้วกัน
กินไม่ได้ก็กลืนเอาเหรอ เออ
เอาถ่ายให้เป็นหลักฐานหน่อย
เออ วันนี้กินหมูได้มื้อนี้
ไปอยู่ ไปอยู่ด้วยก็ว่า
เออ
อย่าตีกันเด้อ ถ่ายมา ถ่ายมา เราเฮ็ดงานกันได้ไกล เฮ็ดงานกันเด้อ ฮะ
เออ
ต้องเก็บได้ยางเลย ทิ้งไฟ ทิ้งไฟ
เออ แม่น เซียนย่าง
มันหันตัวเล็กเกิน
เซียนย่าง
หันจนว่าบางเปียบอะ ขายตัว 400 บอก
เออ เออ
เราเขาไปไหนน่ะ
อัน เออ เออ
ไม่เชื่อไงเว้ย
มันเท่ากับหมูป่า
บัดงัวคือถามหาน้อง เชื่อไงมัน
น้องหมูป่า
หมูป่านั่น
พูดเรียกเลือด
เออ เลือด ระวังเลือดนะ
บ่เอาเลือดละไอ้
ได้เหรอ ถามเฒ่าบ่ เฒ่า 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 ลูกเอิ้น ลูกเรียก นี่ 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 นี่
พูดอะไรพ่อใหญ่
ลูกว่าเฮ็ด
พูดละห้า
ใครจะทำ
แต่ว่าแยกกันมันก็แยกกันเอานะ เฮ็ด
เฮ็ดผู้ละห้าล่ะ
ผู้ละ 500
เออ เฮ็ด 25
จังไปแบ่งกันเอา
จังแบ่งกันเอา
แบ่งกันเอา
แบ่งกันเอา
เออ เออ แม่นความ โอ้ อยากได้ก็กินไป
ลุงอ้อย เจ้ามาเฮ็ดที่นั่น
ฮะ โอ้ย คักกะเด้อบาดเข้ามาลุง
ช่วยกันก็ได้กิน
ตกไกลไปหน้าเด้อบาดนี้
โอ้ย อยู่หั่นบ่ต้องเอามันดอกพี่
เอา
เอาเลือดตกคอพุ้น
มันจังสิ
เผื่อมันไม่มี
เอาตรง